คนที่เริ่มต้นธุรกิจแล้วยังไปไม่ถึงไหน คุณรู้ไหมอะตอนนี้สิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้คือพลังงานแห่งการขาดแคลนจะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะคิดแค่อย่างเดียวอะสมองของเราอะคิดว่าโอ้ยไหนจะค่าใช้จ่ายไหนจะค่านู่นค่านี่ นั่นแหละเขาเรียกพลังงานแห่งการขาด แล้วเราจะสามารถไปดึงดูดสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่มีมาได้ยังไง ในเมื่อในตัวเราเองเรายังรู้สึกแบบนี้อยู่เลย เวลาคุณลงมือทำคุณจะต้องรู้สึกอิ่ม อิ่ม เต็ม แต่ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าเงินในกระเป๋าก็น้อยอะค่างวดรถก็ยังไม่ได้จ่ายอะแล้วคุณจะมีพลังงานที่ไหนอะโฟกัสในสิ่งที่คุณทำโฟกัสในธุรกิจคุณ แล้วคุณจะเอาอะไรไปส่งมอบอะส่งมอบคุณค่าในธุรกิจคุณอะให้กับคนอื่น ขนาดตัวคุณเองคุณยังรู้สึกกระวนกระวายเลยอะไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรเลย แล้วเวลาคุณลงมือทำปุ๊บเนี่ย คุณจะมีความรู้สึกหิวโหย แล้วคุณจะรู้สึกหิวเงิน มันจะเป็นอารมณ์แบบนี้ แล้วลูกค้าของเราอะไม่ว่าคุณจะไลฟ์สดหรือพบเจออะไรก็ช่าง ถามว่าเขาเป็นคนเหมือนกันอะเขาสัมผัสได้ไหม สัมผัสได้ เพราะความรู้สึกของคุณมันออกมาทางกายภาพ ถ้าข้างในของคุณมันรู้สึกไม่ดีนะคะ สีหน้าท่าทางแววตาของคุณมันก็จะออกมาแบบนี้ เขาสัมผัสได้เขาก็เป็นคนเหมือนกันค่ะ วันนี้โค้ชจะให้เคล็ดลับไป ถ้าใครก็ตามเอาสิ่งที่โค้ชให้ไปวันนี้ไปทำตาม คุณจะเริ่มดีขึ้นอย่างแน่นอน นั่นก็คือขอบคุณค่ะ คุณจะต้องขอบคุณสิ่งที่คุณมีให้ได้ก่อน ขอบคุณหมอน ขอบคุณผ้าห่ม ขอบคุณที่นอน ขอบคุณบ้าน ขอบคุณน้ำน้ำที่มีอาบ ขอบคุณทุกอย่างที่คุณมีในตอนนี้ ขอบคุณเขาให้ได้ก่อน คุณรู้ไหมว่ายังมีอีกหลายคนนะตอนนี้ที่เขาไม่มีที่ซุกหัวนอนอะนอนข้างถนนอะยังมีอีกเยอะเลยอะทำไมคุณไม่รู้สึกโชคดีที่คุณมีมันวันนี้ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่คุณมีได้ คุณจะไม่รู้สึกขาด แล้วลงมือทำทุกอย่างด้วยความเต็มที่อย่างแน่นอนค่ะ